ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Angel Death Game และในวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม LINE Seal Mobile นั่นเองนะครับผมสำหรับเกมนี้นะฮะก็จะเป็นเกมแนว MMORPG บนมือถือ ซึ่งได้ข่าวว่าเกมนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเกมทาง PC ใช่หรือเปล่าอันนี้ผมเองไม่ทราบนะแต่มันนำกลับมาเปิดใหม่นะครับผมบนมือถือนั่นเองนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเกมบนมือถือเนี่ยฮิตมากๆนะครับผมเองก็เลยอ่ะลองโหลดมารีวิวหรือแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยได้ลองเล่นกันนะครับว่าเกมนี้เนี่ยมันจะสนุกสักแค่ไหนนะครับสำหรับเซิร์ฟที่ผมเล่นนะปัจจุบันตอนนี้นะครับจะอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ที่ 5 ถ้าใครอยากจะแจมกับผมนะฮะแนะนำมาที่เซิร์ฟเวอร์ 5 และเดี๋ยวเราจะได้เจอกันภายในเกมนะฮะก็จะเป็นแบบออนไลน์นั่นเองนะฮะสามารถพบปะเจอผู้คนได้ภายในเกมเลยนะครับสีสันสวยงามถูกโฉลกกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะมีเกาะมีชุดใส่อย่างเท่นะครับไอ้พวกนี้มันไปเอาเกาะชุดกันมาจากไหนเนี่ยทำไมมันเท่จังวะตัวผมแม่งยังเป็นตัวกระจอกกระจอกสี่ดาวเองเนี่ยโอ้โห อยากจะได้ตัวเทพๆแบบนี้บ้างจังอย่าบอกว่าต้องเติมเงินซื้อแฟชั่นนะโอ้โหเดี๋ยวเราจะจัดกันให้แบบเต็มเหนียวนะครับก็ไปในเกมนะฮะก็จะมีด้วยกัน3โหมดนะฮะที่ให้เราได้เลือกเล่นนะครับหนึ่งนะฮะก็จะเป็นแบบ Open World โหมด Open World อันนี้นะฮะก็จะเป็นการลงดันนะครับผม dungeon นะครับหรือการลงป่านะครับผมตามนี้เลยนะครับสามารถลงได้คนเดียวหรือเป็นปาร์ตี้ก็ได้นะครับสำหรับโหมด Open World นะครับโหมดต่อไปนะครับเป็นโหมดต่อสู้หรือว่าโหมดท้าสู้สำหรับโหมดนี้ก็จะมี dungeon ต่างๆให้เราลงกันนะครับผมพอลงเสร็จก็จะได้ item ส่วนโหมดสุดท้ายผมชอบมากๆครับโหมดนี้นะฮะนั่นก็คือการผจญภัยทำไมถึงชอบเหรอมันเล่นง่ายดีนะฮะและอีกอย่างหนึ่งคือมันมีโหมด auto กับโหมด speed ให้เราด้วยนะครับคือมันง่ายมากไม่ว่าเราจะนั่งขี้กินข้าวดูหนังนะฮะสามารถเปิด auto แล้วเล่นได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะลงสักด่านหนึ่งแล้วกันนะผมเล่นด่านอะไรค้างไว้อยู่วะอ่ะ 4.1 นะฮะกดลงไปเลยนะครับผมใช้ฮีโร่ด้วยกัน3ตัวฮีโร่นะครับที่ในการลงดันนะและอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นสัตว์เลี้ยงของเรานะครับสำหรับการลงดันเนี่ยเราเองจำเป็นที่จะต้องใช้แครอทตรงนี้นะฮะมุมซ้ายบนในการลงดันอ๋อมาแล้วมีฉาก cutscene ภายในเกมด้วยนะฮะถ้าเราอยากจะดูนะครับแล้วก็ปล่อยไปนะฮะแต่ถ้าเราอยากไม่ดูเราก็กด skip ข้ามไปได้นะฮะแต่นี้ผมอยากจะดูไงว่า map มันสวยไหมนะฮะโอ้โหเป็นในน้ำนะฮะบึงบาดาลสตาร์ทนะฮะอันนี้เดี๋ยวเอาโหมด auto ออกก่อนแป๊บนะครับผมเดิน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 อันนี้เวลาเดินหนีก็อย่างนี้นะฮะลงดันนะครับผมแล้วก็จิ้มที่ monster นะฮะตีอย่างนี้ตีไป นี่โคตร chill นะฮะไหนตรงไหนที่ต้องตีอีกอ่ะอ๋อนี่ไงเพียบเลยเพียบเลยเดินหนีก่อนเดินหนีก่อน <laughs> จริงๆสู้กับมันก็ได้นะเนี่ยเอายิงไป skill นั่นแหละยิงเข้าไปโอ้โหมี skill ด้วยนี่ยิงไปโอ้โหหัวแตกครับผมนี่ไง headshot ยิงโอ้โหท่าโคตรสวยแม่อะไรจะ chill กันขนาดนี้นะธนูยิงไป ปะเอ้ยเดี๋ยวจะเดินชนกำแพงทำไมวะเนี่ย กดแม่ง auto skill เลยง่ายดีนะฮะสำหรับสัตว์เลี้ยงของเรานะฮะก็มี passive นะครับในการช่วยเหลือทีมนะฮะนั่นก็คือพวก heal หรือว่าเพิ่ม damage ก็ได้ นะครับนี่ไง skill ไปดีโอ้โหลงดันกด auto ง่ายกว่าเยอะ นะฮะไม่ต้องเดินเองนะครับเดี๋ยวมันจะเมื่อยมือนี่ไงยิงธนูไปดีตัวนี้โอ้โหสี่ดาวจัดเต็มนี่ไงดาบฟันคู่โอ้โหทะลวงไส้แตกแม่ปลาแค่ตัวขนาดนี้ยังจะต้องลุมฆ่านี่เหรอเนี่ยยิ่งกว่า Power Ranger อีกพวกเราอะไรจะโหดกันขนาดนี้ฮะนี่ไงนี่ไงยิงไปดิยิงไปดิจังหวะนี้ยิงไปดิโอ้มีปลากระเบนมาฮะปลากระเบนว่ายผ่านอะไรว่ายมาแล้วก็ผ่านไปนะฮะอ้าวบอสเกิดครับผมอันนี้ยังเป็นด่านแรกๆอยู่นะฮะมันก็เลย easy easy ประมาณนี้นั่นเองนะฮะเป็นบอสปลานะครับนี่ไง skill ไปดิยิงไปดิยิงไปดิจังหวะนี้ยิงไปดิโอ้โหเอฟเฟกต์อลังการสวยงามกันเลยทีเดียวเชียวนี่ไงโอ้โหเรียบร้อยเละครับผม โอ้โหยัดเข้าไปอีกทีนึงเอายังไงติดคีจังหวะนี้ยิง critical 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 ตายเรียบร้อยโอ้โหอะไรมันจะเถื่อนขนาดนี้เนี่ย ไง อ๋อสมาคมนักเวทอ๋อเรามาช่วยคนนะฮะโอเคมา GG อ้าวเฮ้ย อ้าว what ไม่มึงโดนปลาฉลามชิงตัวไปแล้ว เราจะต้องไปช่วยท่านให้ได้เสร็จสิ้นกับภารกิจแรกนะครับผม dungeon ประจำวันเนี่ยเปิดแล้วนะฮะอันนี้ก็จะเป็นตามเลเวลนะครับกดรับของด้วยนะเมื่อเราเคลียร์ภารกิจเสร็จแล้วนะฮะอย่าลืมรับของรายวันด้วยนะครับนี่จะมีภารกิจต่างๆให้เราได้ทำกันนะฮะโอ้โหแบบเยอะมากและแต่ภารกิจนะฮะมันก็จะแจกของนะครับผมดีบ้างไม่ดีบ้างปะปนกันไปก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบนะครับเกม MMORPG บนมือถือแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวละครสวยๆแบบนี้นะครับแถมยังมีระบบสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับไม่ควรพลาดครับผม LINE Seal Mobile นะฮะสามารถโหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปของผมเลยและที่สำคัญนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเล่นเกมนี้ใหม่ๆแรกๆไม่ต้องกลัวว่าจะเล่นไม่รู้เรื่องนะครับเพราะว่าในเกมจะมีระบบสอนรวมไปถึงยังมีรางวัลแจกอีกเพียบนะครับเวลาเราเข้าเกมมาอย่าลืมเช็คกล่องของขวัญตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่ามันจะแจกทั้ง ruby นะครับผมได้มาประมาณ 4,000 กว่า ruby นะครับและยังมีพวกตัวละคร4ดาวตัวละคร3ดาวนะครับอย่าลืมรับมากดสุ่มด้วยรวมไปถึงเงินนะครับผมดูดีมีของแจกเพียบนะฮะลงดันกันแบบโอ้โหวันหนึ่งนี่ลงกันได้หลายรอบเลยนะครับโคตรชิลนะฮะเดี๋ยวผมดูของให้นี่เมื่อเราได้ของมาแล้วก็กดการ์ดเปิดใช้ครับผมได้เงินมา 30,000 สำหรับการ์ดอันนี้คืออะไรเนี่ยตัว summon เริ่มต้นฮีโร่ระดับ2อ่ะกดสุ่มไป เราน่าจะสุ่มฮีโร่ระดับ2ขึ้นมานะฮะ ปั๊บโอ้โห ได้เป็นตัวปลาเฉยเลยนะครับส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นชิ้นส่วนฮีโร่ของเราถ้าเราเก็บชิ้นส่วนฮีโร่ครบ200เนี่ยสามารถเรียกพวกอัศวินพวกนี้ออกมาได้นะครับหรือว่าเรียกออกมาใช้ได้นะครับแต่ละฮีโร่เนี่ยมันจะมีธาตุที่แตกต่างกันนะครับต่อให้มันเป็นตัวเดียวกันหรือตัวซ้ำกันเนี่ยจะมีธาตุที่แตกต่างกันอย่างเช่นเจ้าตัวโซแลกตัวนี้นะครับไม่รู้ว่าเรียกชื่อถูกหรือเปล่านะคือจะเป็นรูปเกาะแบบนี้แสดงว่าเป็นตัวแท้งนะครับผมแต่มันจะมีสีเหลืองนะครับกับสีแดงนะครับสีเหลืองเนี่ยคือเป็นแท้งธาตุแสงนะครับสีแดงน่าจะเป็นแท้งธาตุไฟ นะครับเอฟเฟกต์ skill เนี่ยน่าจะแตกต่างกันนะครับในเรื่องธาตุเนี่ยผมเองก็ยังไม่ค่อยทราบกันดีนะและภายในเกมนะครับยังมีระบบร้านค้าด้วยนะครับสำหรับร้านค้านี้เนี่ยผมแนะนำให้เข้ามาเช็คบ่อยๆนะครับเพราะว่ามันจะมีพวกอาวุธ rare มาขายในราคาที่ค่อนข้างแพงอยู่พอสมควรนะครับแต่ถ้าเรามีเงินซื้อเนี่ยเราก็ซื้อไปเลยนะฮะอย่างเช่นดาบโจรสลัดชิ้นนี้นะครับผม3ดาวเป็นของ rare นะครับกรอบน้ำเงินราคาอยู่ที่180,000กับมงกุฎ guardian นะครับราคา180,000เช่นเดียวกันผมแนะนำให้ซื้อเลยนะครับจะซื้อก็ได้นะถ้าใครรวยๆนะฮะซื้อก็ได้หรือว่าจะไปเก็บตามดันก็ได้แล้วแต่อันนี้ผมรวยนะฮะผมก็เลยซื้อนะ <laughs> ง่ายดีเห็นไหมฮะโอ้โหโคตรชิลนะฮะพอมีเงินก็ซื้ออะไรก็ซื้อมาใส่ต่อไปนะครับผมยังมีระบบผสานฮีโร่ด้วยผสานฮีโร่หมายถึงการที่เราอยากจะได้ฮีโร่ตัวใดสักตัวหนึ่งเนี่ยเราสามารถเอาฮีโร่กระจอกกระจอกของเราเนี่ยมารวมเพื่อเป็นฮีโร่ตัวนี้ได้ถ้าสมมุติผมอยากได้ โซแลกตัวนี้นะครับผมต้องไปหาพวกนี้มานะครับเป็นตัว6ดาวสีส้มนะครับผม5ดาวสีเขียวมา3ตัวนะครับต้องตรงตามรูปเราก็จะสามารถสร้างเป็นเจ้าตัวโซแลก5ดาวกรอบทองตัวนี้ได้นั่นเองสามารถผสานฮีโร่ได้ด้วยนะครับถ้าเราขยันเล่นขยันหาฮีโร่มายัดๆนะครับเราก็จะได้ฮีโร่ตัวดีๆมานั่นเองส่วนการทำภารกิจนะครับในเกมนี้นะฮะแน่นอนครับผมว่าสำคัญมากๆถ้าเราไม่ทำภารกิจเราเองก็ไม่สามารถปลดล็อกรางวัลนะครับผมต่างๆภายในเกมได้นั่นเองนะครับเพราะว่าเจ้าเกมนี้เนี่ยเวลาเราทำ quest ผ่านหรือภารกิจผ่านนะฮะมันก็จะได้ ruby ได้เงินได้ item เยอะมากๆนะครับลองเช็คดูตามนี้เห็นไหมฮะ ruby นี่คือแจก50เม็ด30เม็ด100เม็ด3เม็ด6เม็ด10เม็ดก็มีนะครับเยอะๆน้อยๆปะปนกันไปพร้อมกับเงินเหรียญอีกด้วยแนะนำเลยนะฮะถ้าใครเล่นเกมแนวนี้นะฮะต้องขยันลงดันและทำภารกิจคุณถึงจะเทพนั่นเองเดี๋ยวผมขอทำการพูดถึงเรื่องระบบสัตว์เลี้ยงสักนิดนึงนะครับระบบสัตว์เลี้ยงเนี่ยคือตอนช่วงแรกๆเนี่ยเราก็จะได้สัตว์เลี้ยงเจ้าตัวนี้มาแบบฟรีๆนะครับแนะนำว่าให้เราเนี่ยให้อาหารมันไปบ่อยๆแล้วก็กดวิวัฒนาการพอกดวิวัฒนาการเนี่ยมันก็จะกลายเป็น2ดาว3ดาว4ดาวไปเรื่อยๆนะครับอย่างเช่นเจ้าตัวนี้ของผมเนี่ย3ดาวนะครับผมเองก็ให้อาหารมันเกือบทุกครั้งที่มีอาหารนะครับก็จัดกันไปนะครับถ้าตรงนี้มันเต็มเนี่ยมันจะสามารถวิวัฒนาการได้เป็นร่างใหม่อีกร่างหนึ่งนั่นเองและส่วนฮีโร่ของเรานะครับสามารถใส่ item ได้นะครับผมรวมไปถึงการอัพ skill อัปเกรดฮีโร่และข้ามขีดจำกัดการอัปเกรดฮีโร่ในแต่ละครั้งนะครับสามารถอัปเกรดตันได้แค่บวก5เท่านั้นนะครับผมส่วนถ้าเป็นดาวเยอะๆเนี่ยผมเองไม่รู้นะว่าจะอัปเกรดได้เกิน5หรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมมีเยอะสุดก็4ดาวอัปเกรดได้ตันสุดก็บวก5นั่นเองนะครับนอกนั้นก็จะอัปเกรดไม่ได้อีกแล้วนะฮะการอัปเกรดก็ใช้หินอัปเกรดขั้นนะครับผมขั้น1ขั้น2ขั้น3ขั้น4ขั้น5ขั้น6นะครับสำหรับหินอัปเกรดขั้นพวกนี้นะฮะสามารถค้นหาได้ที่กล่องจดหมายภารกิจหรือว่า dungeon ต่างๆที่เราไปผ่านนะครับส่วนการใส่ item ง่ายมากๆถ้าคุณขี้เกียจที่จะเลือกใส่ กดคำว่าติดตั้งอัตโนมัติไปเลยนะครับมันจะจัดใส่ให้แบบนี้แต่ถ้าเรามีอุปกรณ์ที่เป็นเซตเดียวกันนะครับมันจะบวกค่าความสามารถเพิ่มขึ้นให้เยอะกว่าเดิมอย่างเช่นหมวกกันน็อกผู้คุมอันนี้ของผมนะฮะผมเองก็ใส่เป็นค้อนนะครับผมค้อนผู้คุมแล้วก็มีดผู้คุมนะฮะตอนนี้ก็ขาดปีกผู้คุมกับชุดเกราะผู้คุมถ้าผมใส่ครบ6ชิ้นนะครับผมเองก็จะได้พลังโจมตีเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกนะครับผมตามนี้เลยและต่อมานะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับในเกม MMORPG เลยนั่นก็คือระบบกิลด์นะฮะภายในเกมนี้ก็มีรองรับไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะสร้างกิลด์ไว้สักกิลด์หนึ่งนะฮะถ้าใครอยากจะอยู่จัดกันมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมขอเลือกโลโก้แป๊บหนึ่งจัดกันมาสร้างกิลด์อ้าวเวรกรรมมันบอกว่ามีตัวอักษรพิเศษอ้าวเว้นวรรคอย่างนี้ก็ไม่ได้เหรอนี่ Power Ranger ติดกันก็ได้นะเรียบร้อยกิลด์ Power Ranger มาแล้วนะครับใครที่อยากจะอยู่นะฮะสามารถพิมพ์ค้นหากิลด์ผมได้เลยนะฮะคำว่า Power Ranger นะฮะจัดกันมาได้ส่วนตอนนี้นะฮะดูเหมือนรู้สึกว่ามันจะมีบอสเกิดนะครับผมนี่ไงผมขอจัดการบอสโลกหน่อยนะครับเวลาเราลงบอสโลกเนี่ยเราเองจะต้องใช้เป็น ดอกไม้ตรงนี้นะครับหรือว่าดอก clover นะครับในการลงดันโอ้โหบอสโลกเกิดแล้วตัวเบ้อเร่อเลย <laughs> แล้วคือฮีโร่ผมแม่งแค่เลเวล17 15จะสู้ไหวปะวะโอ้โหดูเลือดดิเฮ้ยเลือดเยอะแน่นอนจังหวะนี้เลือดเยอะแน่นอนน่าจะโดนทุบทีเดียวหายกูว่าจังหวะนี้เอาแล้วฮะบอลโลกกำลังง้างจังหวะนี้ทุบมา <laughs> หายไปตัวหนึ่งโอ้ยอีหอยขมมันชาร์จมันมาแล้วเอาเฮ้อโดน damage ไป300,000 กว่ากูยิงมันเข้าทีละดอก 2,000 เวรกรรมอะไรมันจะถึงขนาดนั้นบอลโลกโอ้โหโหดมากอ้าวเป่าไฟทีเดียวลมปากเธอนี่มันช่างเหม็นซะเหลือเกิน ตายกันยกตี้ครับผมรางวัลที่ได้นะครับก็จะเป็นหินวิวัฒนาการอุปกรณ์นะครับได้มา100ถือว่าโอเคนะต่อให้เราลงมาแล้วเราก็ฆ่าไม่ได้เนี่ยแต่เราก็ยังได้รางวัลที่ยังโอเคอยู่ในระดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำให้ลงบ่อยๆนะจ๊ะเอาเป็นว่าถ้า EP นี้นะครับผมเองพูดรายละเอียดข้อมูลอะไรไปผิดเนี่ยผมเองก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะฮะเนื่องจากผมเพิ่งเริ่มเล่นนะครับแล้วก็กะว่าจะทำเป็น EP ต่อๆไปเรื่อยๆแบบยาวๆนะครับจะได้ดูการวิวัฒนาการของตัวผมเนี่ยว่าภายในอนาคตเนี่ยมันจะเก่งและโหดขนาดไหนนั่นเองนะครับผมสำหรับ EP แรก EP นี้นะฮะผมเองก็ต้องพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเรามาต่อกันใน EP 2 EP หน้าถ้าเพื่อนๆทุกท่านเนี่ยอยากจะเห็นเกมนี้อีกนะครับแนะนำให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่ม Subscribe ให้ผมด้วยก็แล้วกันและอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะฮะว่าอยากเห็น EP ต่อๆไปผมเองจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนี้ต่อไปเรื่อยๆสำหรับวันนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนถ้าเพื่อนๆอยากจะเล่นกับผมจัดกันมาเลยเกม LINE Seal Mobile ลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างใต้คลิปสวัสดีครับบ๊ายบายเอาไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะจ๊ะ